ยินดีต้อนรับเข้าสู่กันด้วยนะครับอยู่กับผม หาของฟรีเช่นเคยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขก็คือไม่มีการกดไลค์แล้วก็จะไม่มีการ กดแชร์แล้วก็ ไม่มีการกดติดตามด้วยนะครับผมจะไม่ลงคลิปอีกต่อไปเนื่องจาก ไม่มีไลค์ไม่มียอดไลค์ ให้ดู มันก็จะไม่มีวิดีโอเกมแล้วก็ ของฟรีผมให้คุณนั้นหา YouTube เอาเองของฟรี ใครๆก็รู้อยู่ มันก็หาได้ โอเค อันนี้ผมให้โอกาสนะรอบเดียวนะใครไม่กดไลค์สักประมาณผมขอยอดไลค์สักประมาณ10ไลค์พอนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยให้ถึง305นะ305ติดตามงั้นเรามาเริ่มกันเลย ไป นี่ให้คนนั้น เนี่ย ถ้าคนเจอก็นั่นแหละนะ มันก็จะมีลิงก์อยู่ ผมจำได้ว่ามันมีลิงก์เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ใครก็รู้อยู่มีของเก่าก็นั่นแหละนะ แล้วก็กดเพลย์เลย ปุ่มเขียวนะกดเลย โอเคพวกคุณเข้ามาแล้วก็ ให้คุณนั้นกดปุ่มนี้ได้เลยครับเนี่ย ทำตามผมนี่กดตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าคนกดเลยก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีของฟรีอยู่ชิ้นหนึ่ง อันนี้อันเก่าครับ ผมเคยรับเลยแต่ไม่ได้สอนนะครับ นี่จะเป็นอันนี้ครับ งั้นเรามาหากันเลยว่ามีอันไหน โอเคให้คุณนั้นเลือกอันนี้ อันแรกอะตรงเนี้ยนะครับ ก็กดไปเลย แล้วก็ให้คุณนั้นรอไป รอเวลามันไป มา เนี่ย ดูตามรูปได้เลยนะครับ โอเค พอคุณเข้ามาแล้วก็จะ มีแบบนี้ครับ แต่ที่ผมเล่นในเซิร์ฟวีของตัวเองนะครับ ถ้าใครไม่อยากเล่นเซิร์ฟวีก็ สามารถที่จะ ทำอะไรได้โอ๊ย มันโอเคไปเริ่มกัน เลยไหมอ๋อตรงนั้นเหรอ ไม่น่าใช่ ไป โอ้ คุณจะเล่นก็ได้นะ หรือผมก็ไม่แน่ใจว่าให้เล่นหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลิ้งกลับไปละ โอ้ย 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 ติดติดติด ไป ไป เราต้องทำให้ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ถึงแล้วแล้วกันนะครับ โอเค พอคุณเล่นถึงแล้วก็นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นรูปให้คุณดูครับ เนี่ย นั่นนะครับ ต่อไปเนี่ย ไม่มีรูปภาพเหรอ มีครับ นี่ เดี๋ยวให้คุณนั้นกดตรงนี้ครับ ตรงนี้ โอเค ใครกดแล้วก็กดเลยครับ นี่ผมกดแล้วนะ ขึ้นสีม่วงแล้ว โอเค แล้วก็ให้คุณนั้นก็รอไป โอเค คุณรอปุ๊บ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ สวยนะ เป็นถ้ำอ่ะ โอเค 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 เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะไปตัดตอนที่ถึงแล้วนะครับ ตอนที่ทำ โอเค พอคุณเล่นเสร็จแล้วก็ใช่ไหม ช่างมัน คุณก็ต่อไปเนี่ย ให้คุณนั้นเลือก ไม่ต้องเลือกดีกว่านะครับ เนื่องจากมันไม่มีรูปภาพ นอกจากมันไม่มี โอเค ก็ผมขอตัดตอนที่มันมีแล้วกันนะ โอเค พอคุณเห็นในนี้ปุ๊บ ให้คุณนั้นกดตรงนี้ ตรงกลางเหมือนเดิมเป๊ะเลย เป๊ะๆครับ โอเค กดเลย พอกดปุ๊บก็ มันก็จะให้เราเล่นทันทีครับ แล้วมันก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะครับ ถ้าคุณทำเควสเสร็จมันจะมีแบชขึ้นมาครับ ด้านขวาครับ โอเค นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อ้าว อ้าว บลา อะไรครับเนี่ย โอเค ตัดโทษที่มันเกมบั๊กอีกแล้ว โอเค พอคุณได้แล้วก็ เกมบั๊กเหมือนเดิมเป๊ะ โอ้ โอเค ถ้ามันไม่มีก็ยกเลิกนะครับ มันไม่มี รอไป รอมันไปจนกว่ามันก็จะ โอเค เพราะท่อ ถ้ามันไม่มีเหมือนเดิมก็ให้คุณนั้น โอเค ถ้ามันก็ไม่มีคุณก็ย้ายไปครับ ย้ายไปจนกว่าคุณจะเจอ ไม่เจอ นี่ครับ ให้คุณเลือกอันนี้ได้เลยครับ นี่ แถมเกมบั๊กอีกแล้วเหรอ เฮ้ย หวัดดี ผมอยู่ตรงนี้ อะไรอะ อ๋อ โอเค ไม่ ไม่ ไม่อะ อ้าว ถ้ามันบั๊กแบบนี้ก็ให้คุณนั้นย้ายเซิร์ฟไป โอเค ไม่ต้องย้ายเซิร์ฟแล้วมั้ง โอเค แล้วมันคืออะไร เฮ้ย อะไรอะ เจอโปร ไม่ มันคืออะไร กางเกงหายไปไหน เหลือแค่ปื๊ดอะ โอเค ผมขอตัด โอเค พอคุณถึงก็นะ อย่าไปดูมัน อย่าไปดูกางเกงงั้นนะ โอเค ก็มาเป็นเหมือนเดิมแล้ว อ้าว แล้วก็ โอเค มันก็จะมีแบชตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยนะ โอ้ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยครับ พอคุณได้แบชแล้วก็นั่นแหละนะครับ แล้วว่าแต่กางเกงหายไปไหน โอ้ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็นะ โอเค แล้วเราไปดูกันดีว่าได้จริงไหมนะ งั้นไปลุยกันเลย นี่พอคุณได้มันมาปุ๊บนะ ให้คุณเนี่ย นี่ จะอยู่ใน shoulder นะ แล้วก็ นี่มันก็จะได้แบบนี้มาแล้วทุกคน ว่าแต่มันมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนนะ ถอดวิกออก นี่ เห็นไหมจะได้แบบนี้มาครับ โอเค <laughs> พอปิดมันก็ไม่เห็นนะเพนกวิน ใครทำให้มันเป็นแบบนี้ ผมบอกแล้วอย่าให้มันทำแบบนี้ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย ถ้าใครไม่กดติดตามสักประมาณ 5 ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมต้องการยอดไลค์ 10 ไลค์เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่กดไลค์ถึง 10 ผมจะไม่มีคลิปให้คุณดูนะครับ รวมถึงของฟรีด้วย โอเคครับ ใครคอมเมนต์ด่าผม ผมไม่สนนะครับ ผมไม่แคร์ จริงๆ มันเก่งแต่ปากนะครับ ใครด่าเนี่ยมันเก่งแต่ปากมากที่สุดนะครับ โอเค ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย